สวัสดีครับ ป๋าโอก็จะทำลายต้นมะละกอที่เป็นสายๆเพราะยังไงมันไม่มีลูก เนี่ยครับเนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ นี่อย่างเงี้ย ยังไงก็ไม่มีลูกออกมา มีแต่ก็มันบดสวย เราจะทำลาย นะคะเพื่อนๆ
ตรงไหน
นี่เด้
นี่ก็สาย
เอาออกให้มันหมดโลด อยู่เด้ตรงกลางๆลานนู่น นะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะหาพื้นที่เราแน่นไปหมดนะครับ เราจะหาพื้นที่เพื่อปลูก ผลผลิตใหม่เธอเอาส้มมาปลูกตรงนี้หน่อยได้ไหม
ไหน
เนี่ย มันเจอน้ำมันได้น้ำดิ
ไม่หรอก ได้แล้วต้นมันใหญ่ ต้นพริกเราก็เยอะอยู่ตรงนี้
ใช่ เพราะหวานลง
นี่ออกลูกกันอยู่นี่
พริกแดงๆอ่ะฉันหวาน
เนี่ยเพียบเลย
ใช่ นี่ค่ะเพื่อนๆ พอให้มันมีพื้นที่ ในการปลูกอะไรสักอย่าง นี่ครับอะโวคาโดต้นนี้นี่คือสูงจะเท่าต้นกล้วยแล้วเพื่อนเพื่อนๆ
มันแข่งกับต้นกล้วยไง
ตอนนั้น สูงเท่าๆกับพี่เปานี้สูงกว่าพี่เปาอีกเพื่อนๆว่าเมื่อกี้ซักผ้าทุกวันน้ำมันก็ลงไปตรงนี้
มันแข่งกับต้นกล้วย
มันก็ได้น้ำจากซักผ้าครับ
ตรงไหนวะนี่อีกหมดเลย
เนี่ย ทำลายนะครับเพื่อนๆนี่มันจะดูโล่งมาก ได้เวลาทำลายนะครับ ช่วงนี้ลูกค้าหน้าร้านไม่ค่อยเยอะนะครับ ช่วงบ่ายเขาก็ร้อนเนาะ ได้ตอนโอ้ สว่างเลยครับเพื่อนๆ นี่ ทำลาย นี่ครับ สว่าง
ชาวบ้านเรียกว่าเกะกะ แต่เราก็ดื้อดึงที่จะเอาไว้
<laughs> ใช่ ทำเป็นแปลงผักก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าไม่ต้องปลูก ซื้อกินดีกว่าค่ะ เพราะว่ากินไม่ทัน
กินไม่ทัน ปลูกไม้ผลดีกว่าพวกที่ได้กิน
ใช่ค่ะพวกนี้กินไม่ทันเ
เสียดายด้วยต้องมาพ่นปุ๋ย
รากินผักทุกวันนะครับ แต่ว่าถ้าปลูกแล้วมันกินไม่ทันก็เสียดาย ซื้อดีกว่า ต้นกล้วยต้นนี้ก็ใบเหลือง ป้าโอบอกจะตัดทิ้ง เขาบอกว่ามันติดเชื้อราอะไรก็ไม่รู้ครับ นี่ครับ
มันอย่างนี้มันยังงอกนะเนี่ย เนี่ยมันงอกสิ
เขาต้องทำลาย ป้าต้องขยายพันธุ์ต้นยาวเด้อ มันมีลูกเยอะมากเลย นี่ครับเพื่อนๆ สูง ต้นนี้พันธุ์อะไรก็ไม่รู้เนาะมันสูงมากครับ ได้มาจากสระแก้ว
ต้นไหนวะ นู่น
นั่นไง
ต้นกล้วย
แล้วก็ตรงนู้นน่ะเธอขวามือแหละตรงหน้าเธอเดินตรงไป
ไหนวะ อ๋อนี่เหรอ
ใช่ โอ้ครั้งเดียวนะคะเพื่อนๆ
เปลืองปุ๋ย
น้าแดงบอกว่า อะไรนะ อะไรนะเม็ดอันเนี้ยผักอะไรนะเธอโอ้ต้นนี้ต้นใหญ่ครับเพื่อนๆครับ
ฮะ ไม่อะไร
นี่อะโวคาโดแล้วค่ะสวัสดีค่ะ